วิชาภาษาไทย พทสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่อง การใช้สำนวน สุภาษิต คำพังเพย ความหมายของสำนวน สุภาษิต คำพังเพย ล้วนเป็นถ้อยคำที่มีความหมายเชิงเปรียบเทียบ อุปมาอุปไมย แฝงไว้ด้วยคติสอนใจ สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญา วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของคนไทยอย่างไรก็ตาม ทั้งสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย ล้วนเป็นภูมิปัญญาไทยที่สั่งสม และถ่ายทอดมายาวนาน สะท้อนให้เห็นถึงค่านิยม ความเชื่อและวิถีชีวิตของคนไทย ความแตกต่างของสำนวนสุภาษิตคำพังเพย ต่างกันอย่างไร แม้จะดูคล้ายคลึงกันแต่สำนวนสุภาษิตและคำพังเพยมีความแตกต่างกัน ดังนี้ หนึ่ง สำนวน หมายถึง ถ้อยคำหรือข้อความที่เรียบเรียงด้วยความคมคาย สละสลวย ใช้พูดสื่อสารกัน มีความหมายเป็นนัยกินความลึกซึ้ง มักเป็นคำเปรียบเทียบ ตัวอย่าง กินนอนไม่หลับหมายถึงกังวลใจนอนไม่หลับ ปากหนักหมายถึงพูดน้อยพูดไม่เก่ง ใจร้อนหมายถึงควบคุมอารมณ์ไม่อยู่โมโหง่าย มาตอบกันหน่อยสิคะ ว่าเรารู้จักสำนวนกันบ้างหรือเปล่าคะ สอง สุภาษิตหมายถึงคำกล่าวที่มีคติสอนใจ มุ่งหมายสั่งสอน เตือนสติให้คิด ไม่มีการเสียดสีหรือติชม แสดงหลักความจริง เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไป ตัวอย่าง หัวล้านได้หวี วานรได้แก้ว หมายถึงรู้จักใช้ของให้เหมาะสมกับสภาพ ไฟดับไม่ตื่น ฟ้าร้องจึงตื่นหมายถึงคนบางคน จะเข็ดหลาบเมื่อสายเกินไป ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วหมายถึงผลกรรมตามทัน มาตอบกันหน่อยสิคะว่า ภาพสุภาษิตต่อไปนี้คือ คำว่าอะไร สาม คำพังเพย ถ้อยคำที่แสดงความจริง ไม่ได้สอนโดยตรง มักใช้เสียดสี ประชดประชัน สะท้อนความคิดความเชื่อ ตัวอย่าง กระต่ายตื่นตูม หมายถึงตื่นตกใจไปก่อน น้ำถึงไหนปลาถึงนั่น หมายถึงมีสิ่งใดดึงดูดใจก็จะมีคนตามไป โลกกลม หมายถึงอะไรๆก็วนกลับมาเจอกัน มาตอบกันหน่อยสิคะว่า ภาพคำพังเพย ต่อไปนี้คือ คำว่าอะไร
การนำสำนวน สุภาษิต คำพังเพย ไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ถูกต้อง หนึ่ง เพิ่มสีสันและความสละสลวยให้กับภาษา สำนวน สุภาษิต และคำพังเพย เปรียบเสมือนเครื่องเทศที่ช่วยเพิ่มรสชาติให้กับอาหาร การใช้สำนวน สุภาษิต และคำพังเพยที่เหมาะสม จะช่วยให้ภาษาที่ใช้ในการสื่อสาร มีความสละสลวย น่าสนใจ ดึงดูดผู้ฟัง และผู้อ่าน
ตัวอย่าง แทนที่จะพูดว่า เขาทำงานหนักมาก เราอาจใช้สำนวนว่า เขาทำงานจนตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต แทนที่จะพูดว่า เธอสวยมาก เราอาจใช้สุภาษิตว่า เธอสวยเหมือนนางฟ้าลงจากสวรรค์ แทนที่จะพูดว่า คนเราไม่ควรโลภมาก เราอาจใช้คำพังเพยว่า โลภมาก ลาภหาย
สอง สื่อความหมายได้ชัดเจน ตรงประเด็น สำนวน สุภาษิต และคำพังเพย หลายๆ สำนวน มักมีนัยความหมายที่ลึกซึ้ง แฝงไว้ด้วยคติสอนใจ การใช้สำนวน สุภาษิต และคำพังเพย ที่ตรงกับสถานการณ์ จะช่วยให้ผู้ฟัง และผู้อ่านเข้าใจความหมายได้รวดเร็ว โดยไม่ต้องเสียเวลาอธิบายเพิ่มเติม ดังตัวอย่างต่อไปนี้
ตัวอย่าง สำนวน กินบนเรือนขี้บนหลังคา หมายถึง คนเนรคุณ ไม่รู้จักบุญคุณคน เหมือนผู้ที่อาศัยพักพิงบ้านเขา แต่กลับทำเรื่องเดือดร้อน สร้างความเสียหาย ให้กับเจ้าของบ้าน ตัวอย่าง สุภาษิต นกน้อยทำรังแต่พอตัว หมายถึงไม่ว่าจะทำสิ่งใด ควรทำให้เหมาะแก่ฐานะของตน คือทำทุกอย่างตามอัตภาพของตนที่จะทำได้ ตัวอย่าง คำพังเพย ดินพอกหางหมู หมายถึง การปล่อยงานคั่งค้างอยู่เรื่อยๆ เพราะมัวแต่ผัดวันประกันพรุ่ง ในไม่ช้างานที่คั่งค้างนั้น จะพอกพูนมากขึ้นทุกที จนเป็นภาระที่น่าเบื่อหน่ายภายหลัง
สาม สะท้อนวัฒนธรรมและค่านิยม สำนวน สุภาษิต และคำพังเพย สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรม ประเพณี และค่านิยมของคนไทย การใช้สำนวน สุภาษิต และคำพังเพย จะช่วยให้เข้าใจวิถีชีวิต ความคิด ความเชื่อ และค่านิยมของคนไทยได้ดียิ่งขึ้น ดังตัวอย่างต่อไปนี้
สำนวน จับปลาสองมือ หมายถึงการที่คน คนหนึ่งทำสิ่งใดที่ยาก พร้อมๆกัน ทำให้ล้มเหลวทั้งสองสิ่งนั้น ตัวอย่าง สุภาษิต ฝนทั่งให้เป็นเข็ม หมายถึงสอนให้ทำทุกสิ่ง ด้วยความเพียรพยายาม อย่างแรงกล้าจนสำเร็จผล ตัวอย่าง คำพังเพย ปลาใหญ่กินปลาเล็ก หมายถึงคนที่มีอำนาจ ราชศักดิ์ หรือเป็นใหญ่เป็นโต ก็ย่อมข่มคนที่เป็นผู้น้อย หรือเหมือนกับคนที่มีกำลังมาก ย่อมมีภาษีเหนือกว่าคนอ่อนแอ
สี่ เพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ สำนวน สุภาษิต และคำพังเพย แฝงไว้ด้วยภูมิปัญญา และประสบการณ์ของคนโบราณ การศึกษาและเรียนรู้ ความหมาย ของสำนวน สุภาษิต และคำพังเพย จะช่วยให้เราเข้าใจ โลกทัศน์ และวิธีคิดของคนโบราณ
สรุป การใช้สำนวน สุภาษิต และคำพังเพย สะท้อนถึงวัฒนธรรม วิถีชีวิตความเป็นอยู่ ประเพณี และศาสนา ให้คติเป็นแนวทาง ประพฤติปฏิบัติตัวในทางที่ดี การใช้ และเข้าใจ สำนวนไทยอย่างถูกต้อง ช่วยสืบทอดวัฒนธรรม ของชาติได้ทางหนึ่ง เป็นแนวคิดและแนวปฏิบัติ เพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคม